ตรีวิชัยสังภัย ท่านหม่อมราชวงศ์ จิราคมกิติยากรนะครับท่านนายกอบตคุณสมทรงพันเจริญวรกุล ไปดูบนสังเวียนครับป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ฉัตรเพชรศิษย์หมอเสงนะครับนักมวยจากประเทศไทยสู้กับนักมวยฟิลิปปินส์ครับคุณสุเดชครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็น นักมวยที่อยู่ในโครงสร้างในแผนงานของ Galaxy Boxing Promotion ครับที่มีคิวจะชิงแชมป์โลกในอีกไม่ปี สอง ปีนะครับก็เชื่อว่าในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ดับเบิลยู บี เอ นี่ก็เป็นเป้าหมายหลักที่ทางฉัตรเพชรเล็งลุยนะครับไฟนี้ครับเจอกับของจริงอีกอีกคนนะครับไมกรีกาดิองโก้นะครับนักชกจากฟิลิปปินส์นะครับก็อาชีพจากเสือสิบเอ็ดตัวครับยังมีเหมือนเดิมนะครับยกแรก ห้าพัน และยกต่อไปสอง อา สามพัน นะครับ
นอกจากเสือสิบเอ็ดตัวที่มีอาชีพแล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายหน่วยงานครับคุณอมรินทร์พรหมทานก็เห็นว่ามาอาชีพด้วยนะครับแล้วก็ยังมีร้านพระเครื่องคุ้มเลือดสุพรรณที่พันทิพย์ชั้นสามงามวงศ์วานครับคุณชัยโรจน์กาญจนศิลาโรจน์บอกว่ายกแรกเอาไป ห้าพัน เหมือนกัน
อ่ะนั่งดูอยู่ทางช่องสามครับนะ
นอกจากนั้นถ้าน็อกถ้านับก็ว่ากันไปตามส่วน
ครับเรื่องพระต้องยกให้พี่เลิศสุพรรณนะครับชั้นสามงามวงวานคุณชัยโรจน์
ครับ แล้วการถ่ายทอดสดครับต้องขอบคุณไปยังบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดครับเครื่องดื่มแมนซัมเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์คุณชัดชัยและคุณนิพาแสงสุริยะฉัตรครับจากบริษัทแสงสุริยะฉัตรสองศูนย์ศูนย์สองจำกัดบริษัทเชฟโรเลตเซลประเทศไทยจำกัดบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ประกันชีวิต เอ ไอ เอ มิตซูบิชิไททันแล้วก็ฝากข่าวการกุศลนิดนึงครับวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้ร่วมงานฉลองหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่นี่เองครับที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับนายกอุ๊กรุงสยามประธานจัดงานครับ วันที่ ยี่สิบห้า มีมีคอนเสิร์ตลำวงย้อนยุคด้วยนะครับทั้งสดใสทั้งสอนเพชรทั้งเสรี
โอ้โหเพียบเลยครับ
อ่ะบนเวทีละอุแล้วนะครับอากาศร้อนๆกรรมการพินิจประหยัดทรัพย์ครับผู้ชี้ขาดบนเวที
ครับ
ฉัตรเพชรศิษย์หมอเสงนะครับลูกศิษย์ของหมอเสง รายนี้ลำหักลำโค่นใช้ได้
เดี๋ยวไฟนี้กาเดียองโก้นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับเป็นมวยซ้ายช่วงดีด้วย
ครับอดีต
เจอกับมวยซ้ายแบบนี้นี่ฉัตรเพชรต้องระวังให้ดีเลยทีนะครับ
แม่คุณสุเดชชมทีเดียวนี่แกโชว์ซ้ายเลยครับฟิลิปปินส์
ชัด
ครับ
ฉัตรเพชรนี่อดีตนักมวยไทยก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งคนหนึ่งเลยนะครับในชื่อเขาทรายน้อยกอกันแตง
สวนโครมเดียว แม่วันนี้ดูจะงานหนักสักหน่อยครับเจอกับทางด้านนักมวยฟิลิปปินส์รายนี้
ครับ
ซ้ายกับซ้าย
ครับ
ซ้ายขวาด้วยครับฉัตรเพชรได้ทั้งขวาต้อง
โอ้ย
โอ้ย
มีจังหวะอัปคัสสวยครับนี่ครับ
สี่เม็ดแล้วครับโดนแม่ต้องระวังครับ
แม่เร็วจริงครับ
สายศีรษะเข้าไปทื่อๆนี่มีโอกาสหล่นได้ครับ
อืม เอาละครับพยายามจะเน้นลำตัว
อืมเล่นหนักๆเลยครับฉัตรเพชร
โอ้โหวันนี้ต่อยกันดุเหลือเกินครับ
ไม่ปกติครับเป็นธรรมดาครับมวยไทยนี่เวลาเจอกับมวยซ้ายนี่ส่วนใหญ่จะ จับทางไม่ค่อยถูกนะครับมวยซ้ายนานๆจะมาที
โอ้ ได้หัวหน้าคณะวสังวภัยมาเป็นประธานอำนวยการจัดการแข่งขันวันนี้มวยดุเลยครับโอ้โหดูสิครับ
อืม โอ้ยกับแลกกัน
นี่ยกแรกนะครับใส่กันเจ็บๆแล้วนะครับ
โอ้วันนี้ นี่โดนกับโดนด้วยกันทั้งคู่เหรอหมดยกครับเดี๋ยวเราพักกันสัก